ผมเวลาผมพูดจาแล้วมีคอมเมนต์มาเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แต่ผมไม่ได้กลัวอะไรนะกับคำวิพากษ์วิจารณ์ผมจะเกลียดการใช้คำหยาบแต่ถ้าวิพากษ์วิจารณ์ไม่เห็นด้วยผมเฉยๆเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าปัญญาคนวิจารณ์ผมกับปัญญาผมเนี่ย มันห่างกันหมื่นลี้ ทำไมผมจะต้องไปใส่ใจกับเรื่องบ้าๆแบบนี้ หลายคนก็บอกกับผมบอกงี้ ดีแต่ตำหนิเขาแน่จริงก็เข้ามาบริหารสิ ไอ้พวกนี้พูดโดยไม่รู้ว่าหน้าที่ใครหน้าที่มัน เอาละสมมุติผมได้เข้าไปบริหารชาติบ้านเมืองผมจะบอกไอ้พวกคอมเมนต์ส้นตีนพวกนี้ว่าเดี๋ยวกูจะทำให้มึงดูกูจะทำอะไรบ้าง ข้อแรกเนี่ย จะยื่นหนังสือถึงสหประชาชาติเลขาธิการสหประชาชาติ อ้างอิงถึงอนุ สนธิสัญญากรุงเวียนนาปี 1969 มาตรา 60 ว่าถึงแม้ MOU จะเป็นสนธิสัญญาแล้วแต่เนื่องจากเขมร ได้ทำผิดสนธิสัญญาด้วยการ ยิงเข้ามาในดินแดนประเทศไทยทำให้โรงพยาบาลพัง ทำให้ประชาชนเสียชีวิตไป 17 รายและบาดเจ็บอีกหลายร้อยคนทำให้โรงเรียนพังทำให้ 7-Eleven พังซึ่งทั้งหมดที่ผมกล่าวแล้วร้องเรียนไปที่เลขาธิการสหประชาชาตินั้นมีหลักฐานเป็นประจักษ์มีทูตทุกประเทศที่เข้ามาชม หลักฐานแล้วทุกคนยอมรับว่าเขมรเป็นฝ่ายยิงก่อนจะมีก็เพราะว่าไอ้อันวาอิบราฮิมเท่านั้นเองที่เข้าข้างเขมรเพราะทำไมเพราะเพื่อนแม่งเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของบ่อนอยู่ในกัมพูชาพอผมยื่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะยื่นเรื่องนี้ไปที่รัฐบาลเขมรนี่กรณีผมเป็นนายกนะผมบอกว่าผมจะให้เวลาคุณไม่เกิน7วันและผมจะยกเลิก MOU 2543 พร้อมกับประกาศว่าผมจะใช้มาตรา1ต่อ 50,000 เป็นไปตามสากลที่เขาใช้1ต่อ 50,000 ไม่ใช่1ต่อ 200,000 แต่วงเล็บ ก่อนที่ผมจะทำเช่นนี้ ผมจะเรียกประชุมผู้บัญชาการฐานบกฐานอากาศฐานเรือ ให้เตรียมพร้อม 100% ผมจะบอกทหารเลย ศัตรูของเมืองไทยไม่ใช่ใครเราไม่ต้องไปรบกับมาเลเซียเราไม่ต้องไปรบกับพม่าเราเตรียมตัวรบกับไอ้ละแวกพอครบ7วันปั๊บผมจะถามมันบอกว่าผมจะเริ่มใช้1ต่อ 50,000 เลยนะเพราะฉะนั้น1ต่อ 50,000 ของผมเมื่อเส้นลากมาเนี่ย มึงรับดินแดนกูจุดไหนบ้าง ให้มึงถอยภายใน7วัน ถ้ามึงไม่ถอย กูจะใช้กำลังรุกให้มึงถอยออกไป นี่คือข้อแรกของสิ่งที่ผมต้องทำเรื่องที่สองผมจะตั้งคณะกรรมการพิเศษประกอบด้วยองค์ประกอบของผู้พิพากษาศาลฎีกาศาลปกครองปปช.มาพิจารณาเรื่องเขากระโดง ว่าเมื่อคำพิพากษาออกมาเช่นนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปจะทำอย่างไรกัน เพื่อให้ถูกต้องตามคำพิพากษาของศาลฎีกา แล้วผมจะเอาผลอันนี้เนี่ย เข้าสภา แล้วบอกว่า ใครก็ตามไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามผลอันนี้ผมจะจับแม่งแล้วฟ้องข้อหา157ทุกคนนี่คือข้อที่สอง ที่ผมจะทำทำไมผมต้องทำเช่นนี้ ผมต้องการเอาอธิปไตยของชาติ กลับคืนมาให้เราผมต้องการเอาความยุติธรรมความถูกต้องคืนให้คนไทยผมจะบอกเลยสสทุกคนที่อยู่ในสภาเงินเดือนเท่าไหร่ก็ตามหักออก 10% สะสมเป็นบำนาญพวกมึงไงทำไมกูต้องเอาเงินงบประมาณมาจ่ายเป็นบำนาญให้พวกมึงก็มึงเงินเดือน120,000หักเดือนละ 12,000 ไปแล้วก็ลดจำนวนค่าใช้จ่ายผู้ช่วยของบรรดาสสทั้งหลาย ให้เหลือเพียง1คนแล้วตั้งกฎห้ามเอาลูกเอาเมียเอาเมียน้อยมาเป็นผู้ช่วย แล้วผมจะลดสวัสดิการการเดินทางมึงเป็นสสอยู่ภาคใต้เสือกทะลึ่งบินไปหาเมียน้อยที่เชียงใหม่ได้ทุกอาทิตย์มึงบินได้กี่ครั้งก็ได้บินฟรีได้ปีหนึ่งไม่เกิน5ครั้งที่เหลือมึงต้องจ่ายหมดถ้าไปในงานของราชการจริงพิสูจน์ได้จะออกให้ 50% อีก 50% มึงต้องออกเองบ้างนี่คือการเอาให้นักการเมืองอยู่ในรูปอยู่ในรอยใช่ไหมท่านผู้ชมยกเลิกค่าอาหารหัวละ 1,000 บาทต่อวันแจกบัตรโทรศัพท์ LINE MAN Grab ให้มึงสั่งกันเองท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่รู้ใช่ไหมว่าแม่งมีงบประมาณ 1,000 บาทต่อ1หัวสสแล้วผมจะตั้งคณะกรรมการพิเศษไอ้เงินค่าปรับบริษัทซีโนไทยที่แม่งสร้างรัฐสภาไว้จะเอาคืนได้ยังไงจะทวงกับใครใครต้องรับผิดชอบบ้างนี่เป็นเรื่องที่ง่ายง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าปากซะอีก แต่แม่งไม่ทำกันถ้าผมทำเช่นนี้มันจะเรียกศักดิ์ศรีคืนต่อสภาไทยนักการเมืองก็จะเริ่มมองตาประชาชนได้ตอบได้ว่าเขาทำงานคุ้มค่าแล้วขั้นต่อไปผมได้คุยกับท่านวิทัย ท่านผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่ที่จะเข้ามาวันที่1 ตุลาคมผมบอกท่านผู้ว่าครับถึงเวลาหรือยังที่ท่านต้องบอกกับธนาคารแห่ง พาณิชย์ทุกคนในประเทศไทยว่าคุณต้องกำไรน้อยลงกว่าเก่าทำไมต้องกำไรน้อยลงกว่าเก่า ท่านผู้มีเกียรติและพ่อแม่พี่น้องไม่รู้เหรอ ว่าวันนี้ธนาคารพาณิชย์ของไทยแม่งกำไรเรือหายเลยท่านผู้ว่าวิทัยท่านพูดกับผมอย่างนี้พี่สนธิครับผมจะทำตามลดค่าธรรมเนียมแต่พี่รู้มาว่ายังไม่ทันอะไรเลย คนในแบงก์ชาติแม่งค้านกันเป็นแถว เพราะธนาคารพาณิชย์มันมีอิทธิพลในธนาคารแห่งประเทศไทยสูงมากไม่ว่าจะเป็นกสิกรไทยแบงก์กรุงเทพแบงก์โน่นแบงก์นี่เพราะไอ้พวกนี้เวลามันเกษียณอยู่แล้ว มันก็จะไปทำงานแบงก์พาณิชย์วันนี้รายได้ส่วนใหญ่ของธนาคารเกือบ 50% คือค่าธรรมเนียมแม่งค่าธรรมเนียมเบิก ATM ค่าธรรมเนียมโอนเงินค่าธรรมเนียมในการปิดบัญชีค่าธรรมเนียมในการเปิดบัญชีค่าธรรมเนียมในการเสียเวลาพูดคุยกับเราค่าธรรมเนียมใช้ห้องน้ำแม่มาคิดค่าธรรมเนียมนี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆ ค่าธรรมเนียมแม่งเยอะชิบหายเลย ต้นทุนค่าธรรมเนียมเราเนี่ย โดนไปเท่าไหร่แต่ละคน รวมๆกันแล้วโดนไปเท่าไหร่อีกเรื่องหนึ่ง ทุกคนพูดบอกว่า จะช่วย SME ผมเห็นแม่งพูดอยู่ทุกวันอะ ทุกรัฐบาล มึงช่วยยังไง มึงให้แบงค์ปล่อยเงินกู้ SME แบงค์บอกรับทราบนโยบายครับ กูไม่ปล่อยที่อย่างแล้วมึงจะทำยังไงเพราะธนาคารมันต้องการกำไรมากที่สุดและนี่คือสิ่งที่ผมจะกล่าวกลับมาพูดถึงเรื่อง การออกกฎหมายเพื่อช่วยคนไทย แม่งก็ยังคงออกแบบโง่โง่เหมือนเดิมก็ออกเป็นกฎหมายแนวดิ่งสมมุติว่าจะออกกฎหมายในเรื่องของป่าสงวน มันออกกฎหมายข้อหนึ่ง แล้วให้ป่าทั้งป่าเหนือออกใต้ตะวันตกใช้กฎหมายอันเดียวกันถามว่าป่าที่เชียงใหม่กับป่าที่พัทลุงเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันป่าที่หนองบัวลำพูกับป่าที่กาญจนบุรีก็ไม่เหมือนกัน แค่นี้เองแม่งยังคิดไม่เป็น แล้วมึงยังบริหารชาติเบื่อไปได้ยังไงไอ้ส้นตีน อ่ะจริงไม่จริงแก้ให้มันถูกจุดสิต้องแก้มันถูกจุดไม่ใช่แก้ไม่ถูกจุด แล้วมันเป็นเหี้ยอะไรนะประเทศไทย ตั้งแต่เราเจอน้ำมันมาจนถึงวันนี้ ถึงลดราคาน้ำมันไม่ได้เลยมันเป็นเหี้ยอะไรกันนะมันไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรหรอกมันเป็นความระยำของคนกลุ่มกลุ่มหนึ่ง ต้องเข้าไปทำลายการผูกขาดอำนาจในพวกนี้ออกมาน้ำมันถ้าลดได้ลิตรละประมาณ10 บาท ซึ่งลดได้แน่นอน ค่าไฟฟ้า แต่ละหน่วยต้องลดลงมาอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของทุกวันที่มันชาร์จเรา ต้นทุนชาวบ้านดีขึ้นไหม การขนส่งถูกลงไหม ต้นทุนการทำอาหารถูกลงไหม เมื่อต้นทุนมันถูกขึ้นเขาขายได้กำไรมากขึ้น เศรษฐกิจมันก็ดีโดยปริยายใช่ไหมใช่ ผมไม่เห็นแม่งยากตรงไหนเลยแก้เศรษฐกิจคำถามคือมึงจะแก้หรือไม่แก้เท่านั้นเองมึงฟังเอาไว้นี่บอกว่ากูดีแต่ตำหนิเขาให้ทำงานทำเป็นเปล่ามึงให้โอกาสเขาไปทำสิ